เอาใหม่ละครับ ตอนนี้ เอาใหม่จากคลิปที่แล้วนะครับ เราจะมาเทสความแรงดีกว่าอะ เราจะมาวัดความเร็วคันนี้กันนะครับนะ เดี๋ยวดูก่อน เราจะมาวัดความเร็วว่าคลิปที่แล้วมันได้ร้อยสิบร้อยยี่ใช่ แล้วเราจะมาวัดใหม่ จะแยกออกมาอีกคลิปหนึ่งนะครับ มาวัดความเร็ว ดูเหมือนมันหลอกอะเออ เอาใหม่ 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 หลอกหรือเปล่าเนี่ย เข็มไม้อะ เสียงดุมากนะครับ อยากจะบอก โอ้ย ชน เอาใหม่ครับผม จังหวะนี้ เดี๋ยวดูเข็มไม้ก่อน โอ้โห ตอนนี้ร้อยกว่าแล้วครับ โอ้ย แรงมาก ร้อยสิบแล้ว โอ้ย ถึงไหมร้อยยี่ โอ้ย ทางขึ้นเขายังไม่ถึงร้อยยี่นะครับ ทำไง ทำไง เฮ้ย ร้อยยี่แล้วเอ้ย เฮ้ย หลุดโค้ง หลุดโค้ง โอ้ย โอ้ย ตกน้ำเปล่า อย่าตก อย่าตก เออ ขึ้นมา เออ อ้าว จะขึ้นยังไงวะ ติดรั้ว ตกไปเลยดีไหม ตกไปเลย อืออือ ไปไป ข้ามทะเลไปเลยไป <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปอีกนิดนึง มันจะมีร้านซ่อมอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวไป แต่ง แต่ง ไปแต่งสีใหม่ก่อนนะครับ สี สีมัน ดูดิ มันพังแล้วอ่ะ เออ ยับเลย บัง บังกันชนพังแล้วอ่ะ เออ ต้องไปแต่งใหม่แล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทำไงดี เสียงแหบหมดแล้วภาคเกมเนี่ย โอ้ โอ้ ไปครับผม มันมีร้านซ่อมอยู่นะ เดี๋ยว เฮ้ย นี่ไง นั่นไงว่าแล้ว